สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคันสุดขั้ว
สุดขั้ว
รายการที่พาท่านผู้ชมมาพบกับรถสุดคันกับชีวิตสุดขั้วครับท่านผู้ชมครับ
แน่นอนว่าสุดขั้วแน่นอนกับหญิงคุกกี้นะคะ
กับชายชินชนพิษชินภัทรครับ
เจ้าเก่าเวลาเดิมทั้งคู่เลยวันนี้เราจะมาคันกับรถอะไรคุณจิน
อาจได้ยินเสียงแล้ว
กันอยู่เลยทีเดียวเดียว
อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนล้อนะครับเป็นเครื่อง
อ่า
เขาเรียกว่าถอดล้อถอดน็อตล้อนั่นเอง
อ๋อมันมีเครื่องใช่ไหม
มันมีเครื่องของมันครับ
อันนี้หนูไม่รู้เรื่องเลยแล้วมันมีแบบว่ามันมีสไตล์ด้วยนะเห็นว่าวันนี้มันเป็นแบบสไตล์ flush
ต้องเกี่ยวกับล้อเกี่ยวกับสไตล์
อ่า แล้วคุณชอบสไตล์ flush ไหมหรือรู้ไหมว่า flush มันคืออะไร
บอกตามตรงเลยนะครับไม่รู้เรื่องเลยนะครับเรื่องนี้เกี่ยวกับการแต่งรถเนี่ยเพราะส่วนใหญ่ผมจะใช้รถเดิมๆมาโดยตลอด
อ๋อชอบของเดิมๆแบบเดิมๆโมโมไม่ชอบ
ชอบเดิมๆ คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนเปลี่ยนรถบ่อยมาก2 ปี 3 ปีเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดของแต่งเนี่ยมันต้องมีตลาดอีกตลาดหนึ่ง
อื
ซึ่งเหมือนที่เราไปสัมภาษณ์คุณแชมป์มา
ม ใช่ค่ะ
พวกนั้นคือเขาจะรู้จักกันแต่ว่าผม connection เกี่ยวกับสายรถยนต์อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อ๋อแต่ว่าสายผู้หญิงนี่แบบว่าเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนประจำ
อันนั้นเปลี่ยนยิ่งต้องทำให้เดิมๆ
<laughs> หนูก็เปลี่ยนบ่อยแล้วคำว่า flush เนี่ยคุณเรียนอังกฤษมานี่จบนอกมามันแปลว่าอะไร
ผมไม่รู้ผมบอกตามตรงเลยมันไม่ใช่คำที่ใช้ในชีวิตประจำวันคุณ
อ้าว ทำไมอ่ะ หนูว่ามันน่าจะใช้ในชีวิตประจำวันนะ
ก็ไม่รู้ไง มันแปลว่าอะไร
ประจำวันนะไม่รู้สิ มันแปลว่าเบียดปะหนูเดานะ
ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าเป็นคำว่าเบียดคุณคิดว่าคุณจะใช้คำว่าเบียดในชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหนกับภาษาไทยคุณพูดแค่นี้
I flush you
ไม่ใช่พูดภาษาไทยก่อนอะ
<laughs> ฉันเบียดคุณ
คุณพูดคำว่าเบียดกี่ครั้งในชีวิตประจำวันคุณถามแค่นี้
ไม่มีเลย
ใช่ไหม
เนาะ
ผมไม่รู้ว่าจะได้ใช้คำนี้เมื่อไหร่แต่ว่าใช่หรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่คำนี้หรือเปล่า
ก็ยังไม่รู้
เดี๋ยวเราไป
แต่ถ้าเกิดคนที่อยากรู้นะครับตอนนี้ท่านสามารถถ้าเกิดท่านมีหน้าจอของเราหน้าจอ Advanced ด้วยระบบปฏิบัติการ Android
Android
ท่านก็เข้าไป search ใน Google ได้นะครับไปถามกูได้
ใช่ค่ะว่าคำว่าฝันแปลว่าอะไรเนาะไป search ตอนนี้เลยก็ได้ถ้าเกิดมีหน้าจอ
อาจจะ
Advance อยู่แล้วก็
นอกจาก search ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไป search YouTube ครับ เข้าเว็บของเขาแล้วก็มาดูได้ว่า Flush Style
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไง
เขามีเว็บไซต์ของเขาด้วยเขามีหลายอย่างนะแฟนเพจกลุ่มเกิมเขามีคลับมีแก๊งมีทุกอย่างเลย
พูดถึงแฟนเพจก็สามารถที่จะเข้าด้วยหน้าจอ Advanced ของเราได้อีกไม่ว่าเป็น Facebook เป็นเว็บไซต์เป็นอะไรต่างๆนะครับ
ถูกต้อง รายการเราด้วยนะค่ะสุดขั้ว
Instagram พูดถึง Instagram มา follow กัน
ขายของตลอดอ่ะไม่ใช่คนนี้
มา follow กันนะครับ shin_numpaisl ขึ้นให้ข้างล่างนะครับมา follow ผมเยอะๆผมจะได้ขายของได้
คุกกี้ด้วยนะคุกกี้ด้วยนะแล้วก็ฝัดสไตล์ไทยแลนด์ด้วยเขามีด้วยเหมือนกัน IG แล้วก็สปอนเซอร์เราอีกท่านหนึ่งไปดูก่อนเลย
ครับผม
สำหรับคลิปจากดาโก้นะคะ Never Let You Die ไปดูคลิปกันแล้วก็มาตอบ
ไม่ได้ครับดาว
Never Let You Down <laughs> ตายแล้ว ขอโทษ
คุณพูดเป็นอะไรเจมบอนด์นะ
โอ้ยไปดูคลิปกัน
ไปชมกันมาแล้ว
ใช่ค่ะก็
กับคลิปของดาโก้และเรามาตอบคำถามกันนะครับใน
ถูกต้อง
Facebook ของเรา search ว่าคันเป็นว่าสุดเป็นว่าขั้ว add friend กันมาก่อนแล้วก็เข้าไปตอบคำถามได้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็แฟนเพจด้วยนะตอบได้ทั้งสองที่เลยถ้าเกิดคำตอบใครเร็วที่สุดเดี๋ยวเราจะ ส่ง
ผลิตภัณฑ์จากดาโก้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 ไปให้โก้โก้กันเลยถึงบ้านนะครับ
ผลิตภัณฑ์ไปให้ค่ะ ส่วนวันนี้ตอนนี้เราค่อนข้างจะไม่มีความรู้เรื่อง Flat Style เท่าไหร่
เรียกได้ว่าไม่มีเลยนะครับ
นั่นน่ะสิ
รู้แต่ว่าเป็นรถแต่งแบบหนึ่งชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้แล้วครับผม
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
ว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงกันแน่
ใช่เริ่มได้ยังไงเป็นเพราะยังไงทำไมถึงเรียกว่าฝัดสไตล์
เหมือนเพิ่งมีนะเหมือนเพิ่งมีมาในเมืองไทยเมื่อไม่นานนี้ผมว่าสัก 4-5 ปีหรือเปล่า
ใช่ใช่ประมาณนั้นได้มั้งที่
หรือว่ามันอาจจะเป็นสไตล์หนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเป็นเหมือนแบบเป็นแฟชั่นของการแต่งรถ
ถือว่าได้ยินมา
ในยุคนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้นเห็นเขาว่ารับวัฒนธรรมมาจากอเมริกา
คุณทำการบ้านนี่
เฮ้ยทำการบ้านนะ
คุณมีการบ้านแล้วก็ทำการบ้านบ่อยด้วยใช่ไหม
ถูก
เรื่องหนึ่ง
อ่านนี่ไงอ่านส
อ้าวเหรอ
คริปต์อะไรอย่างนี้เขาก็เรียกว่าอ่านการบ้านแล
อ้าวเหร้อโอเค
ว คุณชอบไปทำการบ้านดิฉันรู้
ผมไม่ค่อยมีคนให้ทำด้วยใช่ไหม
ไอ้ยานั่นน่ะสิพอเถอะเปลี่ยนเรื่องเราไปหาผู้รู้กันดีกว่า ไป
ไปครับ
<laughs>
มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราสองท่านนะครับเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนุ๊กปัดสไตล์ครับ
สวัสดีครับผมนิกเนมปัดสไตล์ครับ
พี่หนูกับพี่เนมแสดงว่าพี่หนูพี่เนมเป็นสามีภรรยากันไม่ใช่
เป็นอะไรกันถามจริง
เป็นเพื่อนกันเหรอ
เป็นพี่น้องครับ
เป็นพี่แต่จับนม
อ๋อ
ครับ
มาเมื่อกี้
คนไหนเป็นพี่
นะจริงๆ มันอาจจะเอื้อมไกลกว่านี้ได้ไม่ต้องแค่นี้พอ
อ๋อครับ
เบาเบาเบา
แท้ๆเปล่าเนี่ย
เริ่ม
นะฮะ
สักพักจะเริ่มเขี่ยหัวนมกันแล้วนะครับ
ไม่แท้ครับไม่แท้ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นเพื่อนกันเพื่อนต่าง
ดูดีหน้า
อ๋อ
รุ่นกันเฉยๆครับ
อ๋อมาเจอกันเพราะรถหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
เพราะสไตล์ Flash Style นี้เลยใช่ไหม
ใช่ฮะกรุณาพูดให้ชัดนะครับ Flush Style
Flash Style นะคะ
ครับออกเสียงให้ถูก
จะออก
มันเป็นมายังไงกับคำว่า flush style อะไรที่บอกนี่
คือ
มันมาได้ยังไง
ที่มาที่มา
Flat Style มันเป็นอารยธรรมการแต่งรถมาจากอเมริกาครับอเมริกาเขาแต่งกันมานานแล้วประมาณ 7-8 ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะมาฮิตได้ประมาณ
อืม ครับ
2 ปีถึง 3 ปีนะครับ ก็
อืม
เอาเข้ามาแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้คำจำกัดความว่ามันเรียกว่าอะไร เราก็เลยมาตั้งกลุ่มรถที่แต่งรถแนวนี้ว่าเป็น
อ่ะ
Flat Style
อ่า
นั่นเองครับ มันก็เกี่ยวกับการจัด fitment ของล้อซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
คือองค์ประกอบของรถอะปกติทั่วไปอะก็แต่งก็คือทางใครทางมัน แต่ว่าหลักๆเลยของ
มี
Flat Style นี่คือการจัด fitment ให้ลงตัวกับ body รถอะไรเงี้ยกับซุ้มล้อเงี้ยครับ
แล้วจุดเด่นของ Flat Style เนี่ยมันคือตรงไหนคะ
จุดเด่นของมันคือจริงๆแล้ว flat เนี่ยเป็นการแต่งรถที่ใช้องค์ประกอบน้อยที่สุด
ครับ
ก็คือไม่จำเป็นต้องมีของแต่งอะไรเลย แค่คุณมีล้อ คุณมียาง คุณจัด fitment จัด fitment นี่คือว่าความห่างระหว่างยางกับซุ้มล้อ ให้พอดีให้มีความลงตัวครับ ไม่ให้มีช่องว่างแค่นั้นเอง แค่นี้มันก็เป็นอยู่ในแนวนี้ได้แล้ว
อุ้ยอย่างนี้ก็ขับลำบากนะหนูว่า
อืม
คือมันก็ค่อนข้างลำบากครับ แต่ก็ถ้าแลกกับความเฟี้ยวความเท่ผมว่าผมยอม
ไอ้ยะความเฟี้ยวความเท่
คือการทำจริงๆอ่ะ flat บังเอิญว่า flat มันมี3แบบ
เป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยคือ fitment fitment นี่คือไม่ต้องเตี้ย
ครับ อ่า
ยางไม่ต้องดึงแต่ว่ายางต้องชิดซุ้มล้อเท่านั้นเองคุณก็ใช้งานปกติได้
ครับ อืม ครับผม
อีกอย่างนี่คือเป็น flat flat นี่คือยางต้องดึงให้โชว์ขอบแม็กซึ่งหน้ายางจะแคบกว่าล้อแม็ก
อืม
นั่นเอง แล้วก็ชิดซุ้มเหมือนเดิม นั่นคือเลื่อนระดับขึ้นมาอีก
อันนี้คือแบบที่สอง
ใช่ ถ้าโหดไปกว่านั้นก็คือยางดึง เบียดซุ้มแล้วล้อแบะ
ครับ อ๋อ
คือการที่ใส่ล้อ oversize
ล้อ
ครับ
กับซุ้มล้อ
แบบอย่างนี้ไง <laughs> หนูเห็นตาม
ใช่
อ่า
งาน VIP แต่ว่างาน VIP เนี่ยเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบ
อันนั้นคือ
มีถุงลมใช่เขามีถุงลมแต่ว่า
ไฮดรอลิกเออ
flat เนี่ยจะไม่มีถุงลม
อ๋อ
แล้วก็ยังคงเป็นโปร่งเดิม
ครับ
ช่วงล่างคือจะแต่งช่วงล่างแต่ว่าซุ้มของล้อจะเป็นซุ้มเดิมหมด จะไม่ปรับแต่ง
ไม่ได้ตีออกมา
ใช่ ไม่ตีไม่ปรับแต่ง แต่ว่าคือมันค่อนข้างจะใช้ ความคิดเหมือนกัน เวลาที่จัดองศาของล้อหรือว่าจัดมุมล้ออะไรเงี้ย
ครับผม อืม
มันไม่ง่ายครับ มันเหมือนเป็นศิลปะ มันต้องค่อยๆทำมันไม่ใช่ทำทีเดียวได้เลย
อืม
นั่นเองครับ
โอ้แล้วเราอยู่กันที่นี่ที่นี่ชื่ออะไรคะ
ที่นี่
เออเออ
เป็นร้าน Flat Style Shop ครับ ที่ก็จะมีพวกจริง flat มันมาทั้งมีทั้งแฟชั่น แล้วทั้งรถแล้วการแต่งตัวอะไรทั้งหมดเนี่ยครับมันจะรวมหมดทั้งไม่ว่าจะเป็นหมวกหมวกเสื้ออุปกรณ์ที่แต่งรถไปทั้งหมดครับ
ครับ อืม
มันเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ของคนขับ
ใช่มันจะเอารวมมาด้วยใช่เป็นไลฟ์สไตล์ของ flat ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
With a mic in my hand, busting it loud into the crowd. The age is 20.
งั้นตรงนี้มีอะไรอยู่บ้างเห็นแบบมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่รวมๆกัน
ก็ ถ้า main เลยก็จะเป็นสติกเกอร์
ครับผม
ส่วนมากก็ pattern ง่ายๆในการแต่งรถก็ซื้อสติกเกอร์แปะกันก่อน
อ่า
ก็จะเป็น product จากทางกลุ่ม Flat Style แล้วก็จะมีเสื้อ
ครับผม มีเสื้อ
เสื้อเราก็ออกมาหลายตัวมาก
หนู
แล้วก็
อืม
เห็นมีหลายรูปแบบนะเสื้อ
ใช่แล้วก็จะมี
ใช่
อย่างที่ผมใส่นี่ก็เป็นครบรอบ2 ปี
อ๋อ
ออกมาก็
ก็คือจะเป็นรุ่นใหม่เลยหรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นบอกว่า2
รุ่นใหม่สุด
ปีแล้ว
ใช่ครบรอบ2 ปี ก็จะมีคือเราทำเดินมากัน2แบรนด์ตั้งแต่ต้นก็จะมีแบรนด์ Flat Style กับแบรนด์
ครับผม
Low Life Low Life ก็จะเป็นเนี่ยครับ
คืออะไรครับ
เป็น เป็นยังไง แบบ
Low Life มันเหมือนเป็นกลุ่มอะพี่
เป็น
อืมอืม
แบบเหมือน low นี่คือเหมือนว่าทำรถที่เตี้ย
อ่า
เหมือนรถที่อยู่ในกลุ่มเราคือต้องเตี้ย
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย life นี่คือไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เราจะอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับ
ไลฟ์สไตล์ของชีวิต
อืม
รักที่
เอามาสองคำนี้มา
อืม
จะแบบว่าใช่
รวมกัน
มันมีความหมายนะเนี่ยจากคำ
ใช่ครับ
แล้วก็มีไม่พอมีเคสมี
อันนี้
มีเคสมีไอโฟนมี
หมวกมี
ฮะ
หมวก
แว่น มีทุกอย่างเลยนะ
ใช่ครับครับผม
เรียกว่าแบบว่าทั้งตัวเลย
มันคือไลฟ์สไตล์
ครับ
แฟสไตล์คือไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
อืมนี่ท่านผู้ชม
นี่จะโฆษณาให้เขาได้กับข้าวอยู่นะคุณ
เออมีอะไรอีก เฮ้ย นี่คืออะไร
นี่คือหนังสือครบรอบของเราครับ
หนังสือครบรอบ
เราก็จัดทำกัน
เล่มแรกเลยเล่มแรกที่ทำขึ้น
อ๋อ
ก็จะบอกทีมงานบอกรายละเอียดบอก
มา
นี่
ความเป็นมาอะไรเงี้ยครับ
ออกมานานหรือยังครับนี่
สัญลักษณ์ ตอนนี้ออกมาได้เมื่อตอนงาน2
ใช่
ปีครับเมื่อ 3-4
งานของปี
อ๋อ
เดือนเนี่ยครับ
ครับ
ก็แจกฟรีนะครับใครยังไม่มีก็ไปหยิบได้ที่ร้าน
แล้วจะมีงานแบบนี้อีกเมื่อไหร่
ใช่
ทางเราจะมี meeting อยู่แล้วทุกเดือนครับเรื่อยๆแต่ว่างานอีเวนต์เนี่ยหลักๆเดือนหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยใน1ปีเนี่ยจะมีสัก
ครับผม
2-3 ครั้งแล้วแต่กำหนดการที่เราจะจัดกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
งั้นก็ต้องอัปเดตข่าวสารอะไรยังไงที่ไหนคะ
เออ
ก็จะมี
มีเว็บไซต์
ก็ปลายปีนี้ครับปลายปีนี้อาจจะมีงานใหญ่ที่ร่วมมือกับทางฝั่งอเมริกานะครับจาก Nation อะไรเงี้ย
อู้อเมริกาเลย
ได้
จัดงานโชว์รถที่เป็นรถแนวนี้ครับร่วมกับ VP ครับ
อืม
ที่ Impact Arena นะครับเป็นไปได้ครับถ้าเป็น
ครับผม
Impact Arena แล้วก็ งานอีเวนต์ของ Club Style ก็จะมีเรื่อยอยู่แล้วก็คอยติดตามทาง www.clubstyle.com ครับหรือไม่ก็ Facebook Club Style ครับแฟนเพจ
อืม
ก็เข้าไปกดลงกดไลค์เข้าไปแบบสมัครสมาชิกได้
ใช่ครับ ใช่ครับ คือในนั้นนะมันจะไม่ใช่ว่าโชว์รถเนี่ยแต่ว่าเราจะมีองค์ประกอบมีทั้งการจัดแต่งมุมล้อรถแต่ละรุ่นควรจะ
การ
ครับ
ทำยังไงล้อขนาดนี้คุณควรจะใส่ยางเท่าไหร่
อืม
จะมี
โช้คแบบไหนใช่ให้ความ
คือให้ความรู้
ไขเขาเรียกว่าเหมือนไข
รู้ครับ
เป็นการ
ปัญหา
ใช่
แชร์เป็นการ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แชร์ปัญหาอย่างนี้สมาชิกในกลุ่มนี้มีประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
ใช่ ตอนนี้
เฉพาะในกลุ่มนี่มีอยู่ 5,500 คนครับ
นี่
5,500 ในแฟนเพจนี้มีไลค์อยู่
40,000 40,000
40,000 45,000 ประมาณเกือบ 50,000 ประมาณนั้นครับ
40,000
แล้วการรวมกลุ่ม meeting เนี่ยครั้งหนึ่งนี่เคยประมาณการไว้ไหมคะว่ามีรถสไตล์ฝั่งสไตล์เนี่ย
ประมาณ
ใช่ก็มาล่าสุดนี่
มันกี่คัน
meeting 500
500 คันประมาณนั้น
500-600 คัน
เฮ้ย
แค่ใน1วัน1คืนเฉยๆเรา
แค่
ขนาดนั้น
นัดกันใช่ครับ
คือไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
ก็คือเมกะบางนาอะไรเงี้ย
คือเรา โพสต์ปุ๊บ
เพราะว่าเราจะรวม
เราไม่คาดคิดนะใช่ไหมเวลาพอมาถึงหน้างานปุ๊บเฮ้ยนับแล้วแบบ500-600
ฮะว่าจะมาเยอะ
คัน
ใช่
ในการ
ก็คือเป็นการโพสต์แบบ
ใช่เขาจะ
ก็เหมือนเราเขาเรียกว่าไงอะอยากเจอกันอ่ะ
จัด meeting
ใช่ครับอยากเจอ
อยากเจอกัน
แต่ไม่คิดว่าจะผลตอบรับจะ
แล้ว
ใช่
ดีขนาดนั้น
ใช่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 ครับ
แต่ถ้าเป็นงานอีเวนต์ใหญ่เราก็จะประมาณ1,000
ก็
2,000 คัน
ใช่ครับ
เวลาโชว์ครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
So once again, kicking it live, doing everything, yo, just to survive.
ครับ
แล้วมีแบบว่าอีเวนต์เพื่อสังคมอะไรอย่างนี้ไหมคะเห็นมีอยู่ใน
เออมีออกทริป ไปทำอะไรกันบ้างไหมทำบุญไหม
เว็บไซต์อยู่นะเคยมีทำบุญกันอยู่ก็แอบเห็น
อ๋ออันนั้นมีอยู่แล้วก็จะมี อันนั้นก็จะมีแบบเหมือนรวมกลุ่มกัน
กลุ่มใช่ไป
นะทำสาธารณประโยชน์สักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตามกลุ่มอะไรเงี้ยแต่เพราะว่าฝ่ายเนี่ยมีสมาชิกเยอะมากสมาชิกก็อยู่ทั่วประเทศเลย
ครับ อืมอืม ครับ
กลุ่มนู้นก็จะมีตรงนู้นตรงนี้บ้างตอนนี้มันมีทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งกลางออกตกมีหมด
อ๋อ
เรา
ยังไงครับ
รวมพลกัน
ทำสติกเกอร์
ค่ะ
พิเศษตัวหนึ่งเกี่ยวกับช่วยกันยังไงใช้เงินจากที่ขายสติกเกอร์
อ่า ครับผม
ไปบริจาค
ช่วยพวกผู้ประสบภัยน้ำท่วมอ่ะ
อืม
อะไร
ไป
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยครับ
บริจาคกับอาหารกับ
ใช่ครับทำข้าวไปช่วยเป็นสาธารณประโยชน์แต่ละที่
ไปกับข้าวอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ละที่เขาต้องการเนี่ยเราก็ระดมพลกันไปเงี้ยครับ
ส่วนของสัตว์ตรงเนี้ยตรง shop เนี่ยแล้วยังมีตรงส่วนด้านหลังอีกอยาก
เออมี
ครับ
ทราบว่าเป็นอะไรอ่ะ
เห็นมี
ก็
ด้านข้างนี้จะเป็น ปรับแต่งช่วงล่างจาก fitment อะไรเงี้ย
เป็นของ
อ๋อครับ
ครับผม
ชื่อร้านชื่ออะไร
เลด
เล
เอ่ย
ออโต้ไท
แล้วโต้ไทยครับ
มี
และออโต้
ร้านกาแฟกาลาดคาเฟ่
เอารู้ ร้านกาแฟด้วย อ่า
มี Watch 99 ก็คือร้าน
ร้านล้างรถ
ล้างรถ
โอ้โห
ครับผมแล้วก็มี FS Sticker House
มีครบ
อ่ะ
อื
ก็รับตัดสติกเกอร์แล้วก็ออกแบบงานพวกกราฟิก
ม
อืมครับ
แล้วก็มีฝั่งโน้นจะเป็น Wheel Repairing
อ่
ขายล้อแม็ก
เป็น
า
นำเข้า
อ๋อ
แล้วก็มี Play Store Car ขายของแต่งซิ่งทั้งหมดแล้วก็รวมถึงรถบังคับและโมเดลรถทั้งหมดที่เกี่ยวกับรถทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถจะอยู่ฝั่งนั้นหมด
ครับ
มีทุกอย่างเลย
อืม
ครับผม
มาที่นี่ง่ายๆเพราะว่ามีครบ
ใช่
เป็น
ครับผม
แล้วก็ที่นี่เลย
อืม
main ก็ฝ่ายสไตล์ช็อป
ค่ะ
ก็จะเป็น product ของทางกลุ่มเราอยู่ที่นี่
ถ้า
บอกหน่อยว่าอยู่ตรงไหนหรืออะไรไม่บอก
product
อยู่ซอยสามัคคีนะครับ
อ่าอ่า
ระหว่างซอย53กับ55
ครับผม
ครับผม
อืมส่วน product นี่มีขายออนไลน์ด้วย
ใช่มี
ใช่ครับ
ไหมคะ
ออนไลน์ครับก็
ก็มีออเดอร์ต่างเมืองนอกเนี่ย
มีออเดอร์ ก็จะมีโทรมาบ้างไลน์ส่งไลน์มาหาผมบ้าง
ใช่ครับ
WhatsApp บ้างบางทีก็มี inbox เข้ามา
ครับ
ครับผม
มาสั่งได้
ตอนนี้ก็จะเป็นทางพวกฝั่งฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียที่สั่งสินค้าเราแล้วก็ทางฮ่องกง
ครับ อืมอืม
ฮ่องกง
ครับผม
อุ๊ยมี import ออกนอกด้วยนะว่าไม่
ใช่ครับ
ก็มี
ได้นะเนี่ย
ครับผม
อเมริกาก็ส่ง
ใช่ครับว่ามีฝั่งอเมริกาคือตอนเนี้ยทางเพื่อนบ้านเราอ่ะเขาจะเริ่มสนใจแล้วเขาเริ่มมองจับตามองว่าในกลุ่มรถของประเทศไทยที่มีการแต่งแนวเนี้ยเริ่ม
อเมริกาไป ใช่
ครับ
เยอะซึ่งขยายตัวเร็วมาก
ใช่
เขาก็อยากมาจอยอยากมาแจมอยากเอามาจัดงานร่วมกันอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ทางฝั่งเขาก็จะหากลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งของแต่ภูมิภาคมาจอยกับเราอะไรเงี้ยครับก็เริ่มในแต่ละงานงานล่าสุดเขาก็มาถ่าย
ครับผม
บินก็บินมาเลย
วิดีโอเรามา ประชุมกันมาคุยกันอะไรเงี้ยทางฝั่งเราก็มีไปอเมริกาบ้างไปคุยกับทางฝั่งนู้นบ้างว่าจะติดต่อโครงงานกัน
อ๋อ ครับ อืมอืม
เหมือนอย่างพี่นุก็เราเคยไปงานเทเลฟัตที่ญี่ปุ่น
ยังไงอะไรเงี้ย ของญี่ปุ่น
อ่าอ่า
จะไปนู่น
ก็จะไป
อันนั้นเป็นงานอะไรยังไง
ก็เป็นงานของทางฝั่งอเมริกามาจัดครับฝั่งอเมริกามาจัด
งานใหญ่เลย
อ๋อ
จากญี่ปุ่น
ที่นู่นเป็นงาน Slammet Society ฮะ
ครับผม
จัดรถแนวนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นจัดงานใหญ่เลยประจำปีของเขาเลย
อืม
เหมือนอารมณ์พี่ก็ไปศึกษาด้วยใช่ไหม
เราก็ ใช่ไปศึกษาไปดูงานเขาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืมแล้วก็มาจัดงานในไทย
ซึ่งเราก็กลับมาพัฒนาใช่ที่บ้านเรา
ครับผม
ด้วยอื มแล้วงาน
เอาแนวคิดเอาอะไรมาใช้
อีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะจัดอีกไหมคะหรือว่า
งานอีเวนต์ใหญ่นี้มีอยู่แล้วครับ
ปลายปี
อ๋อปลายปีกับอเมริกา
ปลายปีครับผมแต่ในทุกๆเดือนเราก็มี meeting อยู่แล้วในแต่ละสถานที่
อ๋องั้นก็ต้องติดตามกันในแฟนเพจนะ
ใช่ครับ